หรอหรอตรงตรงเนี้ย อยากอยากหาไหม
อยาก
เปิดมึง มึงเปิดกระเป๋ามึงทิ้งเอดีดิ เอาดิเร็วๆใครไม่ทิ้งกูด่านะใครไม่ทิ้งกูด่านะทิ้ง
มาดิมา
มึงทิ้งให้หมดมึงทิ้งให้หมดมึงไม่ต้องชุบเพื่อนมึงทิ้งให้หมดมึงกดทิ้งไป
ไอ้เหี้ยมีแต่คนบ้ากัน ตัวนี้บ้ากันไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
เอาศพมาศพให้หน่อย
ตายแล้ว
เลยจะเลยเลย
ว้า
รับรับ
ตายหนึ่ง
เหี้ยเลย
เข้าไปพี่ไม้เข้าไปเอาศพมันออกมาด้วยพี่
ต่อย ตายสัตว์
เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึงเลมกูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนั้นต้องการจะเค็ม <laughs> บรก็เย็ดแม่มึงถือ switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกง
ไปแยกไอ้เหี้ยกลับมาลงไปกลางหน่อย
ส่วนกลัวมู
ตาย
อยากจะรู้บาดูดอนนี่มันมาเฟียหรือว่ามาฟรีชื่อมันแลมแล้วมันขึ้นกูให้เลยที่อุดรธานี
ตาย
ก็แล้วคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้
ตาย
ไปบอกเด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะกลับกลับกลับมีละภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อย
ตาย
เจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีที่ปากพูด
ตาย
มึงให้สุดอยู่ในปาก
กาก
ไปขอพี่วาน
กันเลยกันเยอะมาเยอะฝ่ามาเยอะ
เก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกู
เฮ้ยมาเกี่ยวงี้ดิมาเกี่ยวงี้ดิไอ้ที่ตรงนั้น
ตายสัตว์
มาเล่นตรงนี้ดิ
เพื่อนกูบอก
เนี่ยเนี่ยฮัลโหลตรง
หลีไม่ดี
ตรงทางขึ้นน่ะศพเยอะจัดเลยเนี่ยดึงสว่างหน่อยดิ
ตายมึงไงตาทำเฮียอะไรพวกมึงอ่ะ
เป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึงเป็นตัวเอง
เฮียอะไรมึงมึงไอ้ตาดไอ้อ่อง
คุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่าง
อย่าไปกัดแถวพอดดิ
จะแม่เป็นสถาบันเขาสถาบันพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้น
ตายสัตว์ ฟังกูไปรวมกับเพื่อน
คาเลนถอยวะ
ตายสัตว์
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวขวดเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอมีปัญหาให้
ศพศพล้อกันอยู่หลังบ้านเราแล้วนะมามาเติมหน่อย
ตายสัตว์
ไปเรื่อยมากระทมมากูจะเล่นไม่ให้เลื้อยได้ยินเวลากูจะบีบไม่ให้เฉยเจอตัวจริงมึงอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเหี้ย
ตายสัตว์
อยู่ในปากลูด
ตายสัตว์ ตายอีกดิเฮียไม่ตัด